โอเค เดี๋ยวอัปเดต ตัวตู้หน่อยครับ เนื่องจากช่วงก่อนผมยกไปยกตู้ออกเพื่อเอารถไปต่อทะเบียนนะ รู้สึกว่า คือรถเรา ไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้น ระบบชาร์จ ที่ชาร์จจากตัวไฟรถก็เลยเอาออกดีกว่า เพราะว่าผมมีโซล่าสามร้อย สามร้อยวัตต์ มันมันเพียงพอเลยเพราะว่าชาร์จสัก สักสามวันสามวันเต็ม เสาร์อาทิตย์เราไปนอนคืนหนึ่งใช้แบตช่วงกลางคืน ก็พอดีไม่ต้องชาร์จรถ ก็ใช้โซล่าอย่างเดียวพอ ถ้าทริปยาวหน้าหนาวทริปยาวหน้าหนาวก็ไม่ได้เปิดแอร์ก็ยิ่งพอใหญ่เปิดแต่น้ำกับไฟ ก็เลยไม่ใช้ละ ใช้ ระบบชาร์จรถเอาออกเลย เพราะว่าอันนี้ไม่ต้องต่อสายไฟไม่ต้องอะไรละ ระบบแอร์เดี๋ยวตู้แอร์ก็จะอัปเดตใหม่นิดหน่อย ไอ้นี้ ไอ้นี้ก็จะ เดี๋ยวถอดออกมาเลยพวกระบบเนี้ย นี่เอาไว้อันนี้ถอดออกอันนี้เป็นตัวตัดไฟ จากแบตลูกหน้าไปลูกหลัง มันจะใช้ไฟเลี้ยงนิดหน่อย แต่รถรถใช้น้อยก็เลย เอาออกเลยดีกว่า คุณไม่วุ่นวายสายด้วย อันนี้ด้านล่าง <laughs> นี่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่ ผูกไว้ ผูกไว้ก็เวลาลุยน้ำลุยน้ำก็ กลัวมันเกี่ยว เดี๋ยวออกเลยดีกว่าครับชุดสาย หรือออกเลย นี่ครับ ไอเนี้ยตามชื่อเลย smart battery isolator มันเป็นตัวที่ตัดการจ่ายไฟระหว่างแบตลูกที่หนึ่งแล้วก็แบตลูกที่สองสำหรับรถยนต์ก็คือตัวนี้จะตัวค่าโวลต์เนี่ยมันจะเป็นสำหรับแบตน้ำเป็นแบตแรกแบตหนึ่งเป็นแบตน้ำเสมอ แต่แบตสองเนี่ยจะเป็นแบตอะไรก็แล้วแต่เพราะเราต้องผ่านตัวแปลงทีหนึ่งทีนี้ใครจะต่อแบตลูกที่สองก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้เพราะว่าไม่งั้นสมมติว่าถ้าเราต่อ ต่อขนานกันเลยเนี่ยมันก็ชาร์จได้ครับแต่เวลาเราใช้แบตลูกที่สองใช้ไฟแบตลูกที่สองเนี่ยพอไฟลูกที่สองหมดลูกหนึ่งก็หมดด้วยเพราะมันดึงไฟไปพร้อมกันเพราะฉะนั้นเราต้องการตัวเนี้ยสั่งจ่ายเพื่อให้เวลาเราใช้แบตลูกที่สองอ่ะแบตลูกที่สองจะไม่ดึงไฟจากแบตลูกที่หนึ่งไปด้วยกลับกันการชาร์จก็จะชาร์จแบตลูกแรกเต็มก่อนเต็มในที่นี้ก็คือจะเขียนบอกเลยครับก็คือแบตลูกแรกจะต้อง ชาร์จถึง สิบสามจุดสาม โวลต์ก่อน พอ สิบสามจุดสามสาม โวลต์ปุ๊บ ตัวนี้ ก็จะเปิดวงจรเพื่อจ่ายไฟไปชาร์จแบตลูกแบตลูกที่สอง นี้พอแบตลูกที่สองชาร์จไปเรื่อยๆ พอแบตลูกที่สองเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เกี่ยวครับ พอแบตลูกแรกลูกเดิมเนี่ยไฟเริ่มตกเหลือ สิบสองจุดแปด โวลต์ ตัวนี้ก็จะปิดตัดไฟให้ชาร์จเฉพาะแบตลูกแรกลูกเดียว ดังนั้นที่ต่างว่าถ้าวงจรเปิดคือแบตลูกแรกเต็มมันก็จะชาร์จแบตสองลูกเลยพร้อมกัน พอพอแบตลูกแรกไฟอ่อนเหลือ สิบสองจุดแปด ก็จะตัดการชาร์จลูกที่สองมาชาร์จลูกแรก ควรมีครับสำหรับคนที่ใช้แบตสองก้อน ซึ่งจริงๆกี่ก้อนก็ได้แต่ว่ามันจะมีแบตอัด main แล้วก็แบตลูกต่อไปจะเป็นกี่ก้อนกี่โวลต์ก็แล้วแต่เราไปแปลงปลายปลายทาง ง่ายๆก็คือเดี๋ยวผมขึ้นไดแกรมไว้ให้เผื่อใครจะใช้ search แล้วเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ครับว่าเคยจะจะใช้ระบบรถบ้านต้องมีตัวนี้ไม่งั้นดูแลแบตยาก จะเอาแบตที่สองเป็นเป็นลิเธียมอะไรก็ได้ อันนี้ก็จะมี จะมีไดแกรมง่ายๆเลยก็คือตัวนี้เข้าบวก ก็จะมีเดี๋ยวมันจะมีไดแกรมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ก็เปิดออกมาที่ตูดจะบอกเลยครับว่าอันนี้บวกแบตหนึ่งบวกแบตหนึ่งแล้วก็จ้ำสายออกไปเข้าแบตหนึ่ง อันนี้เป็นลบลบแบตหนึ่งอันนี้เป็น วงจรไฟเลี้ยงเพื่อเป็นตัว เปิดปิด circuit ส่วนตัวนี้ก็จะไปแบตลูกที่สองดังนั้นตัวขั้วลบก็จะเลี้ยงลบบวก มันก็จะมีตัวนี้ก็จะกินไฟต่อเวลา แต่ว่ามันกินนิดเดียว เพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันต้องมีมันต้องมีไฟเลี้ยงเพื่อให้มันทำงานได้ แต่กินไฟน้อยครับ พอแบตลูกแรกเต็ม แบตลูกแรก สิบสามจุดสาม โวลต์ก็ตัดปล่อยให้ไฟไป ก็จะปล่อยไฟเนี้ยแต่ว่าพอวงจรเปิดก็จะชาร์จแบตสองลูกเลย นี่เป็นแบตลูกที่สอง ก็จะเดินสายไปไหนก็แล้วแต่ครับ ไปกี่โวลต์ก็ไปแปลงเอาปลายทางอีกทีนึง แต่ทีนี้ออกจากแบตตัวนี้ก็จะเป็นระบบ สิบสอง โวลต์ เป็นตะกั่วกรดสำหรับแบตลูกแรกนะครับ สิบสามจุดสาม แต่ลูกสองเนี่ยเป็นอะไรก็ได้ จริงๆอันนี้เขียนว่าเป็นตะกั่วกรดแต่ว่าในความจริงเราไฟมันออกไปไฟชาร์จมันวิ่งไป สิบสี่ โวลต์ สิบสามจุดแปด เนี่ยเราไปแปลงขึ้นเป็นเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่ามันก็จะกินแอมป์ก็ต้องดูความสามารถในการชาร์จของไดเราด้วย แล้วก็การใช้ไฟของรถเราด้วย ประมาณนี้อย่างรถผมอย่างรถผมเนี่ยวีโก้สองพันห้า ปีแรกๆ แอมรู้สึกไดชาร์จมันแค่ หกสิบ แอมป์เอง งั้นผมชาร์จระบบ ยี่สิบสี่ ผมเลยดึงไฟชาร์จแค่ ห้า แอมป์ ห้า แอมป์ของ ยี่สิบสี่ ก็จะเท่ากับ สิบ แอมป์ของ สิบสอง โวลต์ ก็คือเหลือไว้ใช้ให้แบตหน้าเป็นหลัก แต่พอใช้ไปใช้มาเนี่ยไอตัวโซลาร์เซลล์เพียงพอครับเพราะว่าเวลาออกทริปก็เปิดเฉพาะกลางคืน แล้วก็หน้าหนาวนี่คืนแทบไม่ได้เปิดแอร์เลย ก็โอเค ก็เลยเอาออกดีกว่า เวลาถอดตู้เลยก็ง่ายไม่ต้องมีไม่ต้องมีแบบว่าสายระยงระยางจากตู้ แล้วก็ ตู้ก็วางเฉยๆเลย เวลายกออกก็ต่อขายกได้เลย ไม่ต้องมีอะไรยึดติดไม่ต้องขันอะไรมากมายสาย ใต้ท้องรถก็เดี๋ยวจะออกหมดเลย ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเผื่อใครสงสัยว่าทำไงไว้เหมาะสำหรับทำรถบ้านแบบ ดี ไอ วาย นะครับ เก็บไว้ก่อนครับสายแพง เผื่อใช้อย่างอื่น น่าจะได้ใช้อีกแหละ แต่เดี๋ยว ค่อยว่ากันเป็นโปรเจกต์ไหนอันนี้ทำตรงนี้ก่อน camper ก่อน